สิ่งไม่ดี เรื่องไม่ดี คนไม่ดี เป็นของนอกกาย เราควบคุมไม่ได้ แต่ความรู้สึกของเรา ใจของเรา เป็นสิ่งที่อยู่กับเรา เราควบคุมมันได้ แค่ต้องฝึก ตัด และทิ้งความรู้สึกแย่ๆออกไปให้ได้ ไม่ต้องกำจัดคนไม่ดี ไม่ต้องทำลายคนแย่ๆ ไม่ต้องด่าแช่งคนไม่น่ารัก สิ่งที่เราต้องทำก็คือกำจัดความรู้สึกแย่ๆของตัวเอง เขาทำไม่ดี มันกรรมของเขา เรื่องของเขา แต่ถ้าเราเผลอด่า สาปแช่ง มันก็เป็นเรื่องของเรา กรรมของเรา เพราะตอนเราด่าเราแช่ง เราเลือกกระทำในสิ่งที่ก่อให้เกิดกรรม เราต้องรู้ให้เท่าทัน เราจะได้ไม่หลงกลกับดักอารมณ์ ให้เราต้องติดกรรม จากความไม่น่ารักของสิ่งมีชีวิตที่เราต้องเจอ ฝากไว้ให้คิด